สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเล่นแรง44ไปเจอ clan อะไรอะ top 10ปะ ชื่อ top 10นี่แหละ ดูเอาแล้วกัน ก็จากที่เราดูเราเล่นมาใช่ไหม มันไม่มีเพื่อนคนไหนซ้ำหรือว่าแอคใส่เลยนะ ชนะก็ชนะเฉยๆ แพ้ก็แพ้ แต่เราไม่ชอบอะเขาทำแบบเนี้ย แต่ไปอ่านสโลแกนแคนเขามาแล้วแหละ ซ้ำทุกศพจบนะคะ ก็เข้าใจ หวังว่าจะสุ่มเจอเขาอีกนะ เจอกันอีกทีขอแก้มือแล้วกัน ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่แอคตั้งแต่ต้นเกมกลัวแพ้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้กับเขานะ ดูไปนะคะ ไม่รู้จะพากอะไรเหมือนกัน แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พากเสียงนะคะ นี่ อันนี้หรือเปล่า คนที่ชื่อท็อป10นายอะไรไม่รู้สักอย่างชื่อท็อป10แล้วก็นาย เรายิงตายไปละ เราก็นึกว่ามีตัวอยู่ตรงนี้ เราก็เลยเจาะไอวอลแต่ไม่มีเพื่อนตายอยู่บ้านข้างบน เรากำลังจะวิ่งอ้อมไป แต่ก็ไม่เจอแต่แจ็คพอตมีคนกระโดดหน้าต่างลงมา ก็เลยเปิดหัวไปยิงฆ่าได้เสร็จปุ๊บก็มาอยู่กับเพื่อน แล้วก็จังหวะนี้ก็ปาระเบิดฆ่าได้2ตัวเลย จบ เกมต่อไป เกมนี้เราแพ้นะคะ แพ้หนักมากเลย เนี่ยเหลือเพื่อนคนเดียวเกมนี้แหละค่ะ จบค่ะ ขอบคุณค่ะ